تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. พี่น้องผู้ศรัทธา ผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับช่วงนี้เนี่ย เราอยู่ในช่วง ของวันเวลาอันประเสริฐนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงของ10วันแรกของ เดือนซุลฮิจญะห์นะครับ ซึ่งนับว่าเป็นความ โปรดปราน ความ เมตตาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงประทานให้กับพวกเรานะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้ ช่วงเวลาอันมีค่านี้นะครับ ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับมันทำอิบาดะห์ให้มากๆนะครับในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรการละหมาดฟัรดู5เวลาที่เป็นญะมาอะห์ที่มัสยิดก็ดีการละหมาด สุนัตต่างๆนะครับการละหมาดกิยามุลเลนการละหมาดดุฮานะครับการ ถือศีลอดหรือว่าการซิกรุลลอฮ์ให้มากๆนะครับการขอดุอาให้มากๆนะครับหรือแม้กระทั่งอะไรการทำซอดาเกาะห์หรือว่าการบริจาคทานต่างๆนะครับเป็นการงานที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักนะครับทำด้วยกับความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจและก็หวังผลบุญนะครับจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ คุตบะห์ในวันนี้เนี่ยก็อยากจะนำเสนอในหัวข้อเรื่องอะไร รู้ดุนยาแต่ว่าหลงลืม อาคิเราะห์นะครับ พี่น้องครับด้วยกับ ภาวะในโลกปัจจุบันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะด้วย สาเหตุอะไรก็ตามนะครับเรา จะเห็น สภาพของผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมีความ จริงจัง ทุ่มเทนะครับพยายามเหลือเกินที่จะ พิชิต ความเจริญของโลกยุคใหม่นี้นะครับเราอ้างว่าอะไร โลกนี้เนี่ย เป็นโลกยุคใหม่นะครับยุคแห่งเทคโนโลยี ยุคแห่งเศรษฐกิจ ทุนนิยมนะครับยุคแห่งเสรีภาพทางวัฒนธรรม เสรีภาพทางความคิดนะครับยุคที่ทุกคนเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิต ในแบบที่ตัวเองอยากจะให้เป็นในแบบที่ตัวเองอยากจะใช้นะครับ ซึ่งเราอาจจะสรุปสั้นๆได้ว่าอะไร เป็นยุคแห่งโลกวัตถุนิยมนะครับต้องการที่จะแสวงหานะครับบำเรอ ปนเปื้อความสุขของตัวเองนะครับอะไรก็ตามที่ทำให้ เป็นความสุข ในโลกดุนยานี้เนี่ย มนุษย์เราต่างก็ต้องการที่จะได้นะครับอยากที่จะครอบครองมันทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ ชีวิตของเรานั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ วัตถุเท่านั้นนะครับแต่มันมี องค์ประกอบต่างๆมากมายเหลือเกินนะครับมีเรื่องของจิตวิญญาณ มีเรื่องของ อารมณ์มีเรื่องของความรู้สึกนะครับดังนั้นเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยอะไร มันไม่ได้มีแค่การกิน การนอน การขับถ่ายหรือว่าการสืบพันธุ์เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าหากว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ย มีเป้าหมายอยู่เพียงแค่นี้แล้วแล้วก็อะไร มันก็ ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ต่างๆทั้งหลายในโลกใบนี้นะครับนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ฉะนั้นนะครับต้องการที่จะสะกิดย้ำเตือนตัวกับผมเองและพี่น้องทุกๆท่านนะครับว่าอะไร เบื้องหลังชีวิตแบบวัตถุนิยมนั้นเนี่ยอะไรยังมีสิ่งที่เรา มองไม่เห็นอีกมากมายนะครับ และสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีนะครับหนึ่งในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับแต่ว่ามีความสำคัญมากๆเลยก็คืออะไร วะลาคิเราะห์นะครับพอบรรดาผู้ ปฏิเสธศรัทธาเนี่ย ยังไม่เห็นอาคิเราะห์นะครับเขาก็ปฏิเสธว่ามันไม่มีนะครับพอเรา ไม่ได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับอาคิเราะห์เนี่ยจึงทำให้อะไรเราเนี่ย หลงลืมนะครับไม่ให้ความสำคัญนะครับไม่พยายามที่จะเรียนรู้ไม่เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไปสู่อาคิเราะห์นะครับพี่น้องครับอาคิเราะห์เนี่ยมีอยู่จริงนะครับเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสัญญาว่าจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอัลลอฮ์ตรัสไว้ในซูเราะห์อัตรูมอายะห์ที่6และก็7ว่าอะไร อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอะดัลลอฮิลายุคลิฟุลลอฮุวะอะดะฮูวะลากินนะอักษรันนาซิลายะอ์ละมูนยะอ์ละมูนฎอฮิรัมมินัลฮายาติดดุนยาวะฮุมอะลิลอาคิเราะติฮุมฆอฟิลูนนะครับนั่นคือ สัญญาของอัลลอฮ์นะครับแท้จริงพระองค์นั้นเนี่ยจะ ไม่ทรงบิดพลิ้วสัญญาของพระองค์อย่างแน่นอนนะครับแต่มนุษย์ส่วนใหญ่นั้นอะไร ไม่รู้นะครับมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขารู้แต่เพียงอะไร เรื่องผิวเผินนะครับในการดำเนินชีวิตในดุนยานี้เท่านั้นนะครับแต่เวลาพูดถึงเรื่องอาคิเราะห์แล้วเนี่ยกลับไม่ใส่ใจกับ หลงลืมนะครับต่อเรื่องราวของอาคิเราะห์นะครับสัญญาที่อัลลอฮ์บอกว่าอาคิเราะห์นั้นมีอยู่จริงนะครับสวรรค์นรกมีอยู่จริงนะครับนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนั้น จะต้องพบเจอนะครับแต่ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยกลับอะไร ละเลย ไม่ให้ความสำคัญนะครับและก็หลงลืม เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของอาคิเราะห์นะครับพวกเขามัวแต่ยุ่งอยู่กับดุนยานะครับจะกินอย่างไรจะ หาเงินอย่างไรจะแสวงหาความสุขอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่มันสารวนอยู่ว่ามวนอยู่ในชีวิตของเขาในแต่ละวันนะครับ ในขณะที่อะไรเวลาเมื่อพูดถึงอาคิเราะห์แล้วเนี่ยพวกเขากลับไม่รู้เรื่องใดๆเลยนะครับวะนิยาซุบิลลาห์นะครับมีหะดีษนะครับบันทึกใน ซอฮีฮ์อัลญามิอะห์ของเชคอัลบานีนะครับรายงานจากอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะไร อินนัลลอฮะตะอาลา ยุบกิดุกุลอาลิมินบิดดุนยา จาฮิลินบิลอาคิเราะห์ ความว่าแท้จริง อัลลอฮ์นั้นจะทรงโกรธเคืองทุกคนนะที่รู้แต่เรื่องดุนยานะครับแต่ว่าอะไร ไม่รู้เรื่องใดๆเลยเกี่ยวกับอาคิเราะห์นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แน่นอนว่าอะไร หัวใจของคนที่ ยึดติดนะครับลุ่มหลงอยู่กับดุนยานั้นเนี่ยแสวงหาแต่ความสุขในดุนยาแสวงหาแต่วัตถุนิยมจะเป็นนิจสินนะครับ เขาเนี่ยย่อมไม่อยากที่จะ รับรู้ ไม่อยากที่จะ รับฟังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอาคิเราะห์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่านัฟซูของเขา อารมณ์ของเขานะครับรวมทั้ง ชัยฏอนเนี่ยทำให้เขาเนี่ยยึดติดทำให้เขา ลุ่มหลงอยู่กับดุนยานะครับเนื่องจากตัวเขาเองเนี่ย จมปลักอยู่กับมุอ์ซิยัตต่างๆนะครับอยู่กับการทำบาปมาเนิ่นนานนะครับเวลาเมื่อมีการพูดคุยมีการพูดถึงเรื่องราวของ อาคิเราะห์เนี่ยเขาจะรู้สึกไม่สบายใจเขาจะรู้สึกว่าอะไรมีความทุกข์ขึ้นมาทันทีนะดังนั้นเนี่ยพวกเขาพยายามที่จะอะไร ปัด ความเชื่อนะครับเกี่ยวกับอาคิเราะห์นะครับไม่อยากจะ พูดถึงอาคิเราะห์นะครับขอมีความสุขนะครับตรงหน้านะครับดุนยาในโลกนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในซูเราะห์อัลกิยามะห์อายะห์ที่5และก็อายะห์ที่6ว่าอะไร บัลยูรีดุลอินซานุลิยัฟจุรอามามะฮ์ยัสอะลุอัยยานะยามุลกิยามะห์ ถ้าว่ามนุษย์นั้นเนี่ยอะไร ต้องการนะครับยังคงยืนการที่จะทำความชั่ว อย่างไม่หยุดหย่อนนะครับไม่มีการสำนึกนะครับไม่รีบกลับเนื้อกลับตัวคิดว่าอายุขัยของเขานะครับจะมี เวลาเนิ่นนานนะครับแล้วก็ได้ถามนะครับถามในเชิงเย้ยหยันแล้วก็ปฏิเสธว่าอะไรยัสอะลุอัยยานะยามุลกิยามะห์ เมื่อใดกันเล่านะครับวันกิยามะห์วันแห่งการฟื้นคืนชีพนั้นจะเกิดขึ้นนะครับนี่คือสภาพของคนที่อะไรดื้อดึงนะครับปฏิเสธ ไม่เชื่อเรื่องราวของวันกิยามะห์นะครับ แต่เมื่อเวลาเรามาดู ผู้ศรัทธานะครับเวลา คิดถึงเวลาพูดถึง เรื่องราวของอาคิเราะห์แล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เขาเนี่ยมีความ สงบนะครับทำให้เขาเนี่ยอะไรสามารถ ปลดเปลื้องตัวเองนะครับจากการเป็นทาสของดุนยาปลดเปลื้องตัวเองจากการเป็นทาสของ วัตถุนิยมนะครับเวลาผู้ศรัทธานะครับได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับอาคิเราะห์แล้วเนี่ย ทำให้เขารู้ตัวเองว่าอะไรเขาเนี่ย มาจากไหนนะครับกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็กำลังจะเดินทางไปไหนนะครับเราสามารถที่จะปรับตัวปรับสมดุลในการดำรงชีวิตนะครับในดุนยานี้นะครับแสวงหาริสกีนะครับรวมทั้งอะไรประกอบอิบาดะห์นะครับเพื่อที่จะ เป็นเสบียงนะครับที่จะเดินทางไปสู่อาคิเราะห์นะครับ แต่อะไรเมื่อพูดถึงคนที่ยึดติดอยู่กับดุนยาเนี่ยนะเวลาอย่างที่บอกไปเวลาเมื่อพูดถึงอาคิเราะห์แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่อยากฟังไม่น่าพิสมัยสำหรับเขานะครับสร้างความทุกข์ใจสร้างความเจ็บปวดให้กับเขานะครับแม้กระทั่งในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ในดุนยานี้นะครับ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงคนที่ยึดติดนะครับแล้วก็พอใจอยู่กับดุนยาว่าในซูเราะห์ยูนุสอายะที่7และอายะที่8ว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัลลซีนลายัรจูนลิกาอะนาวะรฎูบิลฮายาติดดุนยาวะตมะอันนูบิฮา วัลลซีนะฮุมอันอายาตินากอฟิลูน อุลาอิกะมะวาฮุมุนนารุบิมากานูยักซิบูน แท้จริงแล้วบรรดาคนที่ไม่ได้หวังไม่ได้มีความหวังที่จะพบกับเราหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์แล้วเนี่ย พวกเขา พอใจอยู่กับชีวิตในดุนยานะครับยึดติดลุ่มหลงอยู่กับดุนยานะครับและก็หลงลืมสัญญาและว่าโองการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกว่าอะไร อุลาอิกะมะวาฮุมุนนารบิมากานูยักซิบูน เขาเหล่านั้นเนี่ยที่พำนักของเขาก็คือนรกนะครับซึ่ง เป็นผลมาจาก พฤติกรรมหรือว่าการกระทำที่พวกเขาได้เคยทำเอาไว้นะครับสำหรับคนที่มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมื่อมีการพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอาคิเราะห์แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกำลังใจนะครับคนเหล่านี้เนี่ยมีความรักมีความปรารถนาที่จะกลับไปเจอกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกว่าอัลลซีนยะซุนนูนะอันนะฮุมมุลากูร็อบบิฮิมวะอันนะฮุมอิลัยฮิรอญิอูนนะครับคือบรรดาคนที่เขา มั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องอะไร ไปเจอกับพระผู้อภิบาลของเขาก็หมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะอันนะฮุมอิลัยฮิรอญิอูนและพวกเขาจะต้องกลับไปหา พระองค์อย่างแน่นอนนะครับซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่46นะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับขอเตือนตัวกับผมแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านนะครับอย่าเป็นคนที่อะไร รู้ แต่เรื่องดุนยาเพียงอย่างเดียวนะครับแต่กับญาฮิลนะครับไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ อาคิเราะห์นะครับเพราะว่า ชีวิตของเรานั้นเนี่ยมันไม่ได้สิ้นสุดแค่ดุนยานี้เท่านั้นนะครับอย่าลืมว่าอะไรเรา ยังมีอาคิเราะห์รอเราอยู่นะครับแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าที่พำนักสุดท้ายของเรานั้นเนี่ยจะเป็นสวรรค์หรือว่านรกของพระองค์นะครับที่ นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาพูดนะครับเพราะว่า กระแสสังคมทุกวันนี้เนี่ยนะ รอบตัวของเราเนี่ย มักจะ ยกย่องเชิดชูนะครับคนที่ครอบครองวัตถุหรือว่าคนที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับโดยที่เรา ไม่สนใจเลยว่าสิ่งที่เขาขวนขวายมานั้นเนี่ยมันผิดกับจรรยาบรรณผิดกับกฎหมายหรือว่าผิดหลักการศาสนาหรือเปล่านะครับเวลาเราเห็นคนร่ำรวยนะครับมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับเราก็จะ ยกย่องเชิดชูนะครับมีหน้ามีตามีเกียรติในสังคมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับในอิสลามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใดนะครับที่การที่คนคนหนึ่งเนี่ยอยากที่จะอะไร ขวนขวาย แสวงหานะครับทำให้ชีวิตของเขาในดุนยานั้นดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าอะไรเรากลัวว่าการที่เขา หมกมุ่นนะครับและมุ่งแต่ดุนยาเนี่ยนะมันจะทำลายมันจะบ่อนทำลายนะครับรากฐานการศรัทธาในเรื่องของวันอาคิเราะห์นะครับดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราจะต้องอะไร เรียนรู้ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ อาคิเราะห์ให้มากๆนะครับเพื่อให้เรานั้นจะได้เตรียมตัวนะว่าจะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรนะครับและให้เราเนี่ยมีความรักมีความปรารถนาที่จะกลับไปเจอกับพระองค์ด้วยนะครับไม่ใช่ยึดติดแต่กับดุนยานะครับแสวงหาความสุขในดุนยาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสุดท้ายพอไปแล้วเนี่ยอะไรเรา ไม่มีอะไรหลงเหลือเลยนะครับไม่มีเสบียงหลงเหลือนะครับสำหรับการไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในซูเราะห์อัลกะฮ์ฟอายะห์ที่110ว่าอะไร فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا ผู้ใดก็ตามที่หวังนะครับที่จะได้พบกับพระผู้อภิบาลของเขา หวังที่จะพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฟัลยามัลอามัลันซอลิฮาก็จงทำอามัลที่ซอและห์จงทำความดีนะครับและอามัลที่ซอและห์เนี่ยเราก็ต้องอะไรมีความอิคลาสมีความ บริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดา และอย่าได้ตั้งภาคีใดๆนะครับในการอิบาดะห์ต่อพระองค์นะครับพี่น้องครับ การที่เรามีความหวังที่จะได้เจอกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์นั้นเนี่ยอะไรมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้เรานั้นอะไรทำความดีนะครับแล้วก็ระมัดระวังตัวเอง ไม่ให้ทำความชั่วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรบาปที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือการตั้งภาคีการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มีหะดีษ ของท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะไร มันอะฮับบะลิกาอัลลอฮ์อะฮับบัลลอฮุลิกาอะฮูวะมันกะริฮะลิกาอัลลอฮ์กะริฮัลลอฮุลิกาอะฮูฟะกุลตุยานบีอัลลอฮ์อะกราฮิยะตุลเมาต์ฟะกุลลุนานักเราะฮุลเมาต์ ท่านนบีบอกว่า ใครก็ตามที่ปรารถนาที่จะอยากเจอกับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ก็ปรารถนาที่จะเจอกับเขาเช่นเดียวกันนะครับส่วนใครก็ตามที่รังเกียจนะครับไม่อยากเจอกับอัลลอฮ์พระองค์ก็ไม่อยากจะเจอกับเขา เช่นเดียวกันนะครับท่านหญิงไอชาก็ได้ถามท่านนบีว่าอะไร ท่านนบี การที่เราไม่อยากเจออัลลอฮ์นั้นเนี่ย หมายถึงการที่เราไม่อยากตายใช่ไหมเพราะว่าเราทุกคนเนี่ย ไม่มีใครอยากตายนะครับท่านนบีก็ตอบไปว่าอะไร กาลไลซะกะซาลิกวะลากินนัลมุอ์มินะอิซาบุชชิระบิเราะห์มะติลลาห์วะริฎวานิฮิวะญันนะติฮิอะฮับบะลิกาอัลลอฮ์ฟะอะฮับบัลลอฮุลิกาอะฮู วะอินนัลกาฟิรอิซาบุชชิระบิอาซาบิลลาห์วะซะขะติฮิกะริฮะลิกาอัลลอฮ์วะกะริฮัลลอฮุลิกาอะฮูท่านนบีบอกว่ามันไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ แต่มันหมายความว่าอะไร ผู้ศรัทธาเนี่ยเวลาได้ยินได้ฟังนะครับรับรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับ รอหมัดของอัลเลาะห์เกี่ยวกับความเมตตาของอัลเลาะห์เกี่ยวกับความโปรดปรานนะครับเกี่ยวกับสวรรค์ของพระองค์แล้วเนี่ย เขา ก็ปรารถนาอยากที่จะเจอกับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและอัลเลาะห์ก็ อยากจะเจอกับเขาเช่นเดียวกันนะครับส่วนบรรดา ผู้ปฏิเสธศรัทธานะครับบรรดากาเฟรนะครับเมื่อเขา ได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการ อาซาบการลงโทษนะครับการโกรธกริ้วของพระองค์นะครับพวกเขาเหล่านี้เนี่ย ก็ไม่อยากที่จะเจอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและพระองค์อัลลอฮ์ก็ไม่ปรารถนาที่จะเจอกับเขา เช่นเดียวกันนะครับหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับขอย้ำเตือนตัวกับผมแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านนะครับอย่าเป็นคนที่อะไร รู้แต่ดุนยาเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะมันจะทำให้เราอะไร ห่างไกล แล้วก็หลงลืมนะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอาคิเราะห์นะครับจง ศึกษา เรียนรู้นะครับทำความเข้าใจนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับอาคิเราะห์ให้มากๆนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้อะไร กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพของผู้ศรัทธาที่มีความรักมีความปรารถนานะครับที่อยากจะเจอกับพระองค์นะครับและพระองค์ก็อยากที่จะเจอกับเรานะครับบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาตวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรู อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم.